สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายมงอีกคือเก่า มื้อนี้ยายมงสิเฮ็ดลาบงัวจ้า เฮ็ดลาบงัวใหม่ๆ ฮ้อนๆ หัวก็เอามากินแลง ตอนนี้ก็ใกล้สิมืดแล้วพี่น้อง ยายมงเตรียมเคียงไว้เบิดแล้ว เนื้องัวก็ฟักซอย ตับซอย คันไทนาไว้เรียบร้อย เพี้ยก็ลวกไว้แล้ว ต้มมัน ลวกให้สุกแล้ว อันนี้น้ำต้มซุป ต้มสด ขมๆ ผักกับลาบ ยายมงก็เตรียมไว้เบิดแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้สิมืดแล้ว ผักหอมก็เตรียมไว้แล้ว ต่อไปเราก็สิมาคน คนลาบกินง่ายๆ ใส่เลือดลงไปจ้ะ เลือดลงไปเลยจ้ะ ใส่เพี้ยลงไป เพี้ยที่เราเฮ็ดอุ่นสุกเรียบร้อยแล้ว บีลงไปเลย บีงัวขมๆ จ้ะ ใส่พริกลงไป บ่เฮ็ดเผ็ดปานใด ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไปเลย เกลือลงไป ใส่เกลือแล้ว น้ำปลาจ้า ผงชูรส หมดแล้ว ใส่หอมแดงลงไป หอมต้น หอมปลี สะระแหน่ ลงไปเลย ซิมก่อนพี่น้อง จางเล็กน้อย ขมแล้ว ขมแล้วแต่ว่าจาง เพิ่มเกลือลง น้ำปลาลง เริ่มมืดแล้ว สีลาบกลายเป็นสีดำแล้วพี่น้อง มืดเข้า มืดเข้า เสร็จเรียบร้อย แซ่บแล้ว โอ้ สิตักใส่จานก่อนเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงกับลาบงัว ขมๆ นำกันเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง เพิ่มพริกเข้าไป พริกอ่อนหักกับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่พาข้าว ใส่พาข้าวไว้ ต่อไปยายมงสิมาปรุง ปรุงน้ำซุป น้ำมันซด ใส่พริกลงไปหน่อยนึง น้ำซดขมๆ ใส่ข้าวคั่วลงไปเล็กน้อย ใส่ต้นหอมลงไป เติมชูรสลงไปหน่อยนึง ปลาหน่อยนึง น้ำต้มซดขมๆ แซ่บ แซ่บสุดๆ เลยพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวแลงนำยายมงเด้อ ลาบงัวต้มขม น้ำซดแซ่บๆ เสร็จแล้วเรียบร้อย มีผักกับ แซ่บๆ พี่น้อง ลาบงัวต้มขม มื้อแลงใกล้สิมืดแล้ว นึ่งข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวใหม่ฮ้อนๆ นึ่งสุกใหม่ๆ มันก็ได้กินข้าวใหม่ คลิปนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ยายมงฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ